สวัสดีครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ผมเคยทำงานแคมป์ก่อสร้างมาก่อน แต่เพราะต้องย้ายไปย้ายมาและลูกก็เริ่มโตกันแล้ว ผมเลยลาออกมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแทน ก็อย่างที่เห็นนะครับ ในแต่ละวันผมนี่ก็ยุ่งมากเลย แต่กิจการของผมไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว ผมจะพาไปดูว่ายังมีอะไรอีก นี่นะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คืออีกอาชีพของผม ชาวสวน ทุกวันหลังปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ต้องมารดน้ำทุเรียนเอ่ยใส่ปุ๋ยพรวนดิน สารพัดเหนื่อย ร้อนเหงื่อไหลตลอด อากาศช่วงนี้ก็ร้อน เหนื่อยมากเลยครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำทำกับข้าวอีก ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ วันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ จบแล้วครับกิจการของผมทั้งหมด
พี่วันนี้เป็นไรอ่ะเห็นเก่า
ก็มาทำสวนมันนี่แหละ อากาศมันร้อน มีแต่เหงื่อมีแต่ไคลตามเสื้อผ้าที่ใส่แหละ มันอับชื้น คันจากเชื้อราคาเนเทนครีมแถบแดงมันช่วยบรรเทาได้นะ แต่ก็ยังต้องทาต่อไปใช้รักษาโรคผิวหนังจากเชื้อราอย่างกลากเกลื้อน โรคน้ำกัดเท้าได้ด้วยนะ
อย่างนี้เหรอพี่แดดประเทศไทยก็แรงเหงื่อออกเหนียวตัวไปหมดแทบจะไม่อยากไปไหนเลยยานี้หาซื้อได้ที่ไหนอะพี่ร้านขายยาแถวบ้านเราตรงตลาดมีไหม
ก็ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปเลย ลองมาถามเขาดูคาเนเทนครีมแถบแดง อย่าลืมนะครับ คันจากเชื้อราอย่าเกา ใช้คาเนเทนครีมแถบแดง เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะครับ มีโอกาสจะพาไปชมสวนทุเรียนในคลิปต่อไปครับผม